น้ำตาภารโรง รถโรงเรียนใช้รับส่งมา 37 ปีเสียผู้อำนวยการให้ภารโรงที่เป็นคนขับรับผิดชอบจ่ายเองทั้งหมด เงินเดือน 10,000 ผู้อำนวยการหักไปเดือนละ 9,000 จากกรณีแฟนเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 7 ได้รับการร้องเรียนจากลูกเพจท่านหนึ่ง ซึ่งระบุว่าพ่อทำงานเป็นภารโรงมากว่า 10 ปี มีหน้าที่ขับรถรับส่งนักเรียนโดยใช้รถของโรงเรียนเป็นรถยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฮีโร่ซึ่งเป็นรถเก่ามีอายุมากกว่า 37 ปี แต่เกิดปัญหารถพังโรงเรียนนำรถไปซ่อมต้องจ่ายค่าซ่อม 25,000 บาท ผู้อำนวยการโรงเรียนให้ภารโรงซึ่งเป็นคนขับรถจ่ายค่าซ่อมทั้งหมด โดยเริ่มจากการหักเงินเดือนครั้งแรก 9,000 บาท จากเงินเดือน 10,000 บาท ผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบว่าภารโรงคนดังกล่าวคือนายกฤษณะพิทักษ์เกิดอายุ 51 ปี ชาวอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนายกฤษณะเล่าว่าตนเป็นภารโรงได้ประมาณ 10 ปีได้ค่าตอบแทนเดือนละ 10,000 บาท ช่วงหลังผู้อำนวยการได้ให้ตนเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียน โดยใช้รถของโรงเรียนเป็นรถยนต์ติดคอกทำเป็นรถสองแถวมีหน้าที่ขับรถรับส่งนักเรียนตามหมู่บ้าน รถยนต์สองแถวคันดังกล่าวที่ตนขับเป็นรถรุ่นเก่า อายุจนถึงตอนนี้ประมาณ 37 ปีมีข้อเสียหลายอย่างโดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ทรุดโทรมต้องเติมน้ำมันเครื่องทุกวันเนื่องจากเครื่องยนต์หลวม ก่อนเกิดเหตุตนลางาน 2 วันช่วงวันที่ 1-2 กรกฎาคม เพราะต้องไปทำธุระที่กรุงเทพมหานคร โดยผู้อำนวยการให้รองปลัดเทศบาลตำบลนาโพเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนแทนหลังกลับมาผู้อำนวยการเรียกไปพบว่ารถนักเรียนเครื่องพังต้องเอาไปซ่อม แต่จะให้ตนรับผิดชอบค่าซ่อมทั้งหมด ซึ่งตอนนั้นตนยังไม่รู้ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่จึงแค่รับฟังไว้จนกระทั่งบิลค่าซ่อมรถจากอู่ออกมายอด 24,600 บาท ผู้อำนวยการได้เรียกตนให้ไปคุยโดยสรุปเบื้องต้นว่าให้ตนรับผิดชอบค่าซ่อมทั้งหมด ตอนนั้นยอมรับว่าอึ้งเพราะตนเพียงแค่เป็นคนขับรถให้เท่านั้น ล่าสุดเงินเดือนสิ้นเดือนนี้ตนถูกหักไปทั้งหมด 9,500 บาท จากเงินเดือน 10,000 บาทแต่ยังไม่วายที่ผู้อำนวยการจะตามจี้เอาเงินส่วนที่เหลือจากค่าซ่อมอีก 15,000 บาท